รวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภค ลุยจับร้านลักลอบขายปุ๋ยปลอมออนไลน์ ยึดของกลางมูลค่าร่วมล้านบาท วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกชวินโรจน์ ภีมรัชตธำรงค์ผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคนำกำลังเข้าจับกุมนางสาวกิติยา สงวนนามสกุล อายุ สามสิบห้า ปีพร้อมของกลางผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเคมี ห้าพันสองร้อย กิโลกรัม วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ย เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และอุปกรณ์การผลิตจำนวน เจ็ด รายการรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทจับกุมตัวได้ที่ร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรแห่งหนึ่งในพื้นที่ ตำบลถ้ำกระต่ายทอง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร สืบเนื่องจากนางสาวกิติยาได้มีพฤติกรรมเปิดร้านจำหน่ายสินค้าเกษตร ลักลอบจำหน่ายปุ๋ยเคมีปลอมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ จึงนำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนพบภายในร้านมีการเก็บกักสินค้าปุ๋ยเคมีปลอมไว้เพื่อรอจำหน่ายจริง จึงแสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมตรวจยึดปุ๋ยเคมีปลอมดังกล่าวไว้เป็นของกลาง สอบสวนนางสาวกิติยาให้การรับสารภาพเบื้องต้นจึงแจ้งข้อหา ผลิตปุ๋ยเคมีเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและผลิตปุ๋ยเคมีเพื่อการค้าที่ต้องขึ้นทะเบียนแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้โดยผิดกฎหมาย ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภค ดำเนินคดีต่อไป